ความรักกับแฟนคนปัจจุบันจะไปด้วยกันรอดไหม จะไปด้วยกันรอดไหม หมอจะบอกว่าหมอก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันกับคุณวีกับแฟนอะ <laughs> จะไปด้วยกันรอดไหมความจริงต้องเป็นคำถามที่ถามใครอะถาม ต้องเป็นคำถามที่คุณวีกับแฟนมาคุยกัน ถูกไหมผมก็งงว่า เวลาถามหมอดูหมอดูนั่งอยู่กับบ้านนะครับไม่ได้ไปเห็นไม่ได้ไปรู้เกี่ยวเลยว่า เรารู้สึกยังไง เราแล้วแฟนเรารู้สึกยังไงมันเป็นบุคคลที่สามอะไรเงี้ยแต่เวลาคนตัดสินใจ มักจะถามหมอดูหรือถามคนอื่นไม่ต้องเอาหมอดูถามคนอื่นถามเพื่อนอะไรเงี้ย นะครับ ก่อนจะเปิดไพ่คุณวีผมจะบอกว่า เวลาตัดสินใจอะไรอย่างแรกนะครับ รู้ก่อนว่าเราคือเรา เขาคือเขาเขาคือแฟน จะรักกันมากแค่ไหน หวานมากแค่ไหน สุดท้ายเขาคือเขาเพราะเวลาเลิกกัน มันก็คือแยกย้าย ต่างคนต่างไปถูกไหม แต่ สิ่งที่ยังอยู่เนี่ยไม่ว่าเป็นเรื่องของ สภาพความเป็นอยู่ในความเป็นจริงเนี่ยเขาทิ้งไปแล้วเขาเลิกไปแล้วเราอยู่ได้ไหม อยู่ยังไงสองความรู้สึก มันจะเป็นยังไง มันคือเราล้วนๆเลยไม่เกี่ยวกับคนอื่นเลย ดังนั้น ผมแนะนำว่าไม่ควรถามใคร แต่ให้ถามใจตัวเอง ว่าเรารู้สึกยังไง มีการรับเป็นแบบเนี้ยมันสุขดีไหมล่ะ ถ้ามันสุขดีแล้วเราคิดว่าเราเป็นคนดูคนออกแหละ ก็ไปกลัวทำไมไปกลัวทำไมอนาคต ถูกไหม เราต้องแฟร์เพราะที่จะให้โอกาสคนที่เข้ามาในชีวิตเราสิเพราะเราเลือกเขาแล้วนี่ รอดหรือไม่รอดอยู่ที่เรา50เขา50เพราะมันเรื่องคนสองคนนะครับ ดังนั้นคือแต่ถ้าถามหมอ หมอขออนุญาตเสือกครับ